ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ครอบครัว AW9 เราไปดูวิธีการเริ่มต้นกันแบบง่ายๆกันเลยนะครับ เริ่มต้นก็คือเพียงแค่ใช้บัตรประชาชน book bank แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ซื้อสินค้าเพียงแค่หนึ่งชิ้น ทุกท่านก็จะกลายเป็นสมาชิกทันทีนะครับ ไม่มีค่าสมัครนะครับ สมาชิกแล้วก็ไม่ต้องรักษายอด ไม่ต้องต่ออายุสมาชิกตลอดชีพเลยนะครับ เมื่อทุกท่านกลายเป็นสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ถ้าท่านเป็นหนึ่งคนที่ต้องการดูแลสุขภาพ ทุกท่านสามารถซื้อสินค้าในราคาสมาชิกได้นะครับ เพราะสินค้าแต่ละชิ้นนะครับก็จะมีคะแนนที่เรียกว่า พี วี นั่นเองนะครับ สามารถที่จะสะสมเพื่อขึ้นตำแหน่งได้ ถ้าท่านต้องการที่จะได้สุขภาพ ต้องการที่จะเปลี่ยนชีวิตจริงๆ แล้วก็ได้ธุรกิจ เราต้องอัปเกรดนะครับ สาม แพ็กเกจเท่านั้น แพ็กเกจแรกนะครับก็คือเป็นไซส์ S แพ็กเกจสองคือไซส์ M แพ็กเกจที่สามคือไซส์ L ไปดูแพ็กเกจแรกกันเลยนะครับ แพ็กเกจแรกไซส์ S Supervisor ก็คือ สามร้อย พี วี ก็ลงทุนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ทุกท่านสามารถสร้างรายได้สูงสุด สองพัน บาทต่อวัน แล้วถ้าเราเป็น M นะครับ Manager ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี ทุกท่านสามารถสร้างรายได้ หนึ่งหมื่น ต่อวัน แล้วถ้าเราเป็น L ล่ะครับ Leader สามพัน พี วี ทุกท่านสามารถสร้างรายได้นะครับ ก็คือ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น ต่อวัน ทุกท่านจะเลือกแพ็กเกจไหนก็ได้ ก็อยู่ที่เรานะครับ คนที่ประสบความสำเร็จก็เป็น leader ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะทุกท่านขึ้นตำแหน่งสูงสุดครั้งเดียวตลอดชีพ ตอนนี้ AW9 เปิดตัวได้ สาม ปีกว่านะครับ เกิด diamond ร่วมเกือบ ห้าสิบ รหัสแล้ว อ่า แล้วก็ที่สำคัญทุกคนเป็นแพ็กเกจไซส์ L ก็อยู่ที่เรานะครับ ทีนี้เราก็ไปดูรายได้กันบ้างนะครับ มี ห้า ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกกำไรจากการขายปลีก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง โบนัสจากค่าแนะนำนะครับ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม โบนัสการบริหารทีม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สี่ โบนัส matching สามสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อห้า โบนัส all sale หกเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลก ไปดูโบนัสข้อแรกกันเลยนะครับ กำไรจากการขายปลีก หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือผลิตภัณฑ์ที่นี่นะครับ คุณภาพสูงแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยไปดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญก่อนที่ทุกท่านจะทานอาหารเสริม เพื่อให้อาหารเสริมเหล่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟอาหารเสริมทั่วไปอย่างนี้นะครับ ซึมเข้าร่างกายได้เร็วขึ้นนะครับ เราต้องล้างลำไส้ก่อน เอลลิสไฟเบอร์นะครับ ช่วยดีท็อกซ์สารพิษ ขับล้างสารพิษออกจากร่างกาย ราคาข้างกล่องก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แต่ราคาควบคุมอยู่ที่ หกร้อย บาท ราคาสมาชิกนะครับ อย่าตกใจนะครับ ราคาสมาชิกอยู่ที่ สามร้อย บาท เราก็ไปขายราคาควบคุม หกร้อย บาท ทุกท่านจะได้กำไร สามร้อย บาทต่อกล่อง วันหนึ่งท่านขาย สิบ กล่องก็ได้ สามพัน บาท ก็อยู่ที่เราเลยนะครับ ขยันมากได้มาก ขยันน้อยได้น้อยนะครับ รายได้โบนัสนะครับ ที่จะทำให้ทุกท่านเป็น Passive Income เหมือนอย่างรุ่นพี่เรานะครับ ก็คือโบนัสจากการแนะนำ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปดูกันเลยนะครับ ที่นี่ก็จะจ่ายทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกัน ก็คือชั้นลูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นเหลนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ชั้นลูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี ยังไงครับ ถ้าเราแนะนำแพ็กเกจไซส์ S สามร้อย พี วี เราก็จะได้ สามร้อย บาท ถ้าเราแนะนำแพ็กเกจไซส์ M หนึ่งพันห้าร้อย พี วี เราก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าเราแนะนำแพ็กเกจไซส์ L สามพัน พี วี เราก็จะได้ สามพัน บาท แบบนี้ครับ ง่ายๆไม่ซับซ้อน เงื่อนไขในการรับรายได้โบนัสก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจของเราด้วย ถ้าท่านเป็นแพ็กเกจไซส์ S ท่านจะรับเพียงแค่ หนึ่ง ชั้นเท่านั้นก็คือชั้นลูกคนที่เราได้นำตรงนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเป็นแพ็กเกจไซส์ L เราก็จะมีสิทธิ์รับ สอง ชั้น ก็คือชั้นลูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลานอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราเป็นแพ็กเกจไซส์ L นะครับ ทุกท่านก็มีสิทธิ์รับสูงถึง สาม ชั้นเลย ชั้นลูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลานอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชั้นเหลนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือรายได้จากโบนัสค่าแนะนำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของท่านเลยนะครับ เป็น L ครั้งเดียวเป็นแล้วเป็นเลยนะครับไปดูซิว่าถ้าเราเป็น L เราจะคุ้มค่ายังไง เมื่อเราเป็น L นะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าวันนี้นะครับ เราไปแบ่งปันไปประชาสัมพันธ์บอกเพื่อนเรานะครับ คนที่ต้องการปลดหนี้จริงๆ คนที่ต้องการผลลัพธ์แบบจริงจังเลย แล้วก็คนที่ต้องการเปลี่ยนชีวิตจริงๆนะครับ สิบ คนเนี่ยเป็น L เหมือนเราเลยนะครับ สิบ คนที่เป็น L ก็คือ สามพัน พี วี เราก็จะได้ค่าแนะนำ สามพัน บาทต่อคนต่อรหัส สามพัน คูณด้วย สิบ ทุกท่านจะได้ สามหมื่น บาทแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็แบ่งปันให้กับ สิบ คนที่เราแนะนำมาเนี่ยก็คือลูกเรานะครับ สิบ คนเนี่ยนะครับ แบ่งปันก็เขาให้เขาทำเหมือนเราเลย ให้เขาประชาสัมพันธ์เหมือนเราส่งต่อเหมือนเรานะครับ สิบ คนส่งต่อคนละสิบนะฮะ ก็จะเป็นชั้นหลานก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อย คนแบบนี้ หนึ่งร้อย คนเราไม่รู้จักนะครับ หนึ่งร้อย คนปิด L สามพัน พี วี เราได้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามพัน ทุกท่านจะได้ สามร้อย บาทต่อคนต่อรหัส มีกี่คนก็คูณหมดเลยครับ สมมติว่าวันนี้มี ร้อย คนนะครับ ก็คูณนะฮะ สามร้อย บาท ทุกท่านจะได้ สามหมื่น บาทแบบนี้ นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่า หนึ่งร้อย คน อ่า นะฮะ ก็ส่งต่อเหมือนกันนะครับ มีเงื่อนไขด้วยกันนะฮะ อ่า ก็คือส่งต่อคนละสิบก็จะเป็นชั้นเหลน หนึ่งพัน คนแบบนี้ หนึ่งพัน คนเป็น L นะครับ สามพัน พี วี เราได้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ สามพัน ก็คือ สามร้อย บาท แบบนี้ ทุกท่านลองคูณดูครับ หนึ่งพัน คูณด้วย สามร้อย ทุกท่านจะมีรายได้สูงถึง สามแสน บาทนะครับ อันนี้คือสมมุตินะครับ ทุกท่านอาจจะมีมากกว่า สิบ คน หรืออาจจะมีน้อยกว่า สิบ คน ก็ได้ เพราะรายได้ข้อนี้ไม่มีลิมิตในการแนะนำ แนะนำมากรวยมากนะครับ ก็อยู่ที่เราเลย ต่อไปนะครับ เป็นโบนัส ก็คือบริหารทีมคำนวณจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทีมอ่อน ของเราก็จะเป็นโครงสร้าง binary นะครับ สองสายงานด้วยกัน วิธีการคำนวณก็คือจะคำนวณคะแนนที่มีน้อยกว่าเรียกว่าทีมอ่อนเป็นเกณฑ์คูณด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติวันนี้คะแนนทีมอ่อนเกิดขึ้น ห้าหมื่น พี วี ทีมแข็งเกิดขึ้น หนึ่งแสน พี วี แบบนี้นะครับ ระบบก็จะคำนวณเลยนะครับ อ่า ก็คือ ห้าหมื่น พี วี คำนวณตัดเลยนะครับ ห้าหมื่น ก่อน เสร็จแล้วฝั่ง หนึ่งแสน คะแนนก็คำนวณ ห้าหมื่น พี วี ก็จะเหลือ ห้าหมื่น พี วี เก็บไว้ไม่ล้างทิ้ง ห้าหมื่น พี วี คูณด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้รับโบนัสบริหารทีมก็คือ สามหมื่น บาท ทุกท่านต้องดูก่อนว่าเราอยู่แพ็กเกจไหน เราอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ แต่ถ้าเราเป็นแพ็กเกจไซส์ S ตำแหน่งแรกเลยเนี่ย เราจะได้รับโบนัสจากการบริหารทีมข้อนี้นะครับ สูงถึง สองพัน บาทต่อวันที่เหลือก็หายไปเลยนะครับ รับ สองพัน เท่านั้น แต่ถ้าเราเป็น M นะครับ เราก็รับ หนึ่งหมื่น บาท แล้วถ้าเราเป็น L นะครับ ทุกท่านก็จะได้รับ สองหมื่น บาทต่อวันนะครับ มาแบบนี้ทุกวันทุกท่านก็จะได้รับ หกแสน บาทต่อเดือนเลยทีเดียว และก็สมาชิกเราตามเราขึ้นมานะฮะ เราก็จะรับเพิ่มนะครับจาก หกแสน เป็น เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ ไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่งล้านสองแสน บาทต่อเดือน ก็พูดง่ายๆว่าทุกท่านก็จะเป็น King Diamond เพื่อรับ สี่หมื่น ต่อวัน ถ้าเป็นต่อเดือนเท่าไหร่ครับ หนึ่งล้านสองแสน บาทต่อเดือน โดยที่ไม่ต้องรักษายอด โดยที่ไม่ต้องรักษายอดทุกท่านก็จะมีสิทธิรับรายได้สูงถึง หนึ่งล้านสองแสน บาทต่อเดือนแบบเต็มๆแบบนี้ สุดยอดไหมครับ ต่อไปนะครับเป็นโบนัส matching โบนัส matching นี้มาจากไหนครับ มาจากลูกเราเมื่อกี้เลยนะครับ สิบ คนเนี่ยนะครับ มาจากร้านเราร้อยคน มาจากเลนเราพันคน อาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่เราเลยนะครับ ก็คือรายได้จากการขยายแฟรนไชส์นะครับ มาจากโบนัส เขามีรายได้โบนัสบริหารทีม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ เราจะได้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าวันนี้นะครับ ลูกเรา สิบ คนมีโบนัส หนึ่งแสน บาท ทุกท่านได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่น บาท ร้านเรามีรายได้โบนัสบริหารทีม หนึ่งแสน บาท เราได้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่น บาท เลนเรามีรายได้ในการบริหารทีม หนึ่งแสน บาท เราได้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่น บาท แบบนี้ รวมทั้งหมดก็คือ สามหมื่น บาท แต่รายได้ข้อนี้นะครับ ก็คืออะไรครับ ต้องรักษายอดตามตำแหน่ง ความหมายก็คือเริ่มจาก สองร้อย พี วี ถึง สี่ร้อย พี วี นะครับ แต่เบื้องต้นก็ไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ ทุกท่านก็รับรายได้ร่วม สามหมื่น แล้ว ก็คือรายได้ข้อนี้ไร้ขีดจำกัด โตข้างเดียวก็ได้เงิน อันนี้คือจุดเด่นเลยนะครับ ต่อไปเป็นโบนัส All Sale นะครับ จากยอดขายทั่วโลก เป็นเค้กก้อนใหญ่ หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใครที่จะได้รับ All Sale ข้อนี้บ้างไปดูกัน ก็คือ Diamond รับ สองเปอร์เซ็นต์ Double Diamond รับ สี่เปอร์เซ็นต์ King Diamond รับ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรายได้ที่เยอะมากๆเลยนะครับ นี่คือรายได้โบนัสจาก All Sale นะครับ ตอนนี้ เอ ว ไน ขยายตัวไปหลายประเทศแล้ว เปิดตัวได้ สาม ปีกว่าๆเป็นโอกาสของทุกท่านเลยนะครับ ทีนี้รายได้ที่เราเกิดขึ้นเขาเรียกว่าโบนัสนะครับ โบนัสแต่ละวันเนี่ยเที่ยงคืนระบบก็จะคำนวณโบนัสเราไปนะครับ ตอนเช้าก็จะเป็นโบนัสให้เราเป็นเขาเรียกว่า e-credit e-credit นี้ไปทำอะไรได้บ้าง ทุกท่านสามารถที่จะซื้อสินค้าได้ตามปกติเลยนะครับ ถ้าท่านไม่ต้องการที่จะซื้อสินค้า ระบบก็จะดูแลให้นะครับ ก็คือรายได้เราวันพฤหัสนี้เรามีรายได้เท่าไหร่ พฤหัสหน้านะครับ ทุกท่านก็จะได้รับรายได้ ทางระบบก็จะทางธนาคารก็จะโอนเงินเข้าบัญชีท่านเลยนะครับ อัตโนมัติ อันนี้คือจุดเด่นนะครับ ต้องว่าเป็นโอกาสของทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ธุรกิจ เอ ว ไน ตอนนี้เปิดตัวได้ สาม ปีกว่า มี Diamond เกิดขึ้นนะฮะ ร่วมเกือบ ห้าสิบ รหัสแล้ว แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เอ ว ไน จดทะเบียน หนึ่งร้อย ล้านบาท อ่า หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ และเร็วๆนี้ก็จะเพิ่มทุนเป็น สองร้อย ล้านบาท และที่สำคัญเรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง ฉะนั้นเนี่ยสินค้าก็คุณภาพสูงใช้แล้วเห็นผลชัดเจน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยราคาถูกนะครับ ตั้งแต่เปิดบริษัทมาร่วมเกือบ สี่ ปีนะครับ สาม ปีกว่าเนี่ยนะฮะ เอ ว ไน นะครับ ไม่มีการขึ้นราคาสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวเลย สุดยอดไหมครับ อ่า ในขณะที่น้ำมันทองคำต่างๆขึ้นไป หรือธุรกิจอื่นทั่วๆไปขึ้นหมดแล้วครับ แต่ เอ ว ไน ไม่ขึ้นราคาสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียว สินค้าราคาเพียงแค่หลักร้อยนะครับ แต่คุณภาพเนี่ยนะครับ ทุกท่านดูรีวิวได้เลย นี่คือเรื่องจริงนะครับ ต่อไปก็คือสิ่งที่สำคัญคือ timing เวลานะครับ วันนี้ทุกท่านสามารถที่จะเลือกทำได้ทุกที่นะครับ เลือกทำได้ แต่วันนี้สิ่งที่เราเลือกไม่ได้ก็คือการมาก่อน หรือต้นสาย เห็นไหมครับ ใครที่เข้ามาช่วงนี้เนี่ย หนึ่งถึงห้า ปีเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าอะไรครับ ขออนุญาตนะครับ โคตรรวยเลยนะครับ แล้ว ห้าถึงสิบ ปีเนี่ยก็ยังรวยอยู่เนาะ แต่ถ้า สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยอาจจะรวย แต่เราก็ต้องอยู่ในรหัสเท่าไหร่ครับ อาจจะเป็นรหัสที่หลายแสน รหัสที่เป็นหลักล้านก็ว่าได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เป็นโอกาสของทุกท่านเลย เป็นโอกาสของทุกท่านเลยนะครับ ที่จะเปลี่ยนชีวิตทำ เอ ว ไน แล้วก็สบายใจนะครับ ไม่ต้องกังวล ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัว เอ ว ไน นะครับ สำเร็จไปด้วยกันนะครับ กับครอบครัว เอ ว ไน สวัสดีครับ